มาแล้วนะครับ หัน เสียงชัดกว่าเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมค่ะ
รถนั้นฝ่าฝืนครับ
แต่นิสัยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนี่นะ
โอเค
ว่าไงนะ ใจ
เอ้ยไม่ต้องหวิดด้านนั้นน่ะมัน พักอีกไฟหนึ่ง ขบวน 13อยู่นั่นนะ
ใช่ ขบวน13นะครับ
เดี๋ยวขบวนหวานเย็นจะมาผ่านจุดตัดรถไฟเชียงขางแสนงามนะครับ
EP 10นะครับผมอย่าลืมนะครับ
นี่พีสุดท้ายแล้วนะครับ รถนั้นจะไปไหนอะ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ขบวน13
ฝากติดตามช่องพี่มอนด้วยนะครับ ตั้งแต่กดไลค์ถึงกดแชร์ กด Subscribe ถึงกดกระดิ่ง
นี่ไงขบวน 10ครับ
และ
และแล้วมา
ถ้ากด 4ปุ่มนี้เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์ในช่องพี่มอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
และคลิป
เจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับไซโยนาระครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ